นี่ได้พิซซ่านะคะ ราดซอสพริกนิดนึง อืมเดี๋ยวน้อยมาชิม อ่าชิม อืม เครื่องแน่นไหม
เครื่องแน่นๆเลย
อืม
หอมมากอร่อย
เย้อร่อย
อร่อยอร่อย
ก่อนไปทำพิซซ่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง YayNoi ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำพิซซ่าขนมปังแผ่นนะคะ ทำง่ายๆนะคะ โดยใช้วัตถุดิบจากเซเว่นนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นขนมปังแผ่นนะคะ ฟาร์มเฮาส์นะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีขนมปังอะไรก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมีแฮมนะคะ เราใช้แฮม วันนี้แฮมเป็น รสเผ็ดนะคะ โบโลน่ารสพริกสด แล้วก็มีปูอัดนะคะแล้วก็เราจะมีเชดดาร์ชีสนะคะ อยู่เซเว่นมันจะขายเป็นแผ่นนะคะ เราก็ไม่เป็นไรใช้เป็นแผ่น แล้วเราก็จะขอซอสจากเซเว่นมานะคะ มีซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพิซซ่าแบบไม่ต้องอบนะคะ ไม่ต้องนวดแป้งนะคะ ใช้กระทะใบเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันทำกันเลยค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่สองฟองนะคะ วันนี้เราจะใช้ขนมปังสามแผ่นนะคะ เราจะใช้ขนมปังสามแผ่น เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมไว้เลยค่ะ เรามาหั่นขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นทีละอันนี้ก่อนก็ได้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็จะได้ขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาหั่นพวกแฮมพวกชีสหรือว่า อะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีเนาะ เป็นไส้กรอกเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะเอามาไว้ทำเป็นหน้าพิซซ่านะคะ อันนี้เราใช้แฮมรสเผ็ดนะคะ เพราะว่าเราชอบกินพริก ถ้าใครไม่กินพริกก็ซื้อโบโลน่าแบบไม่มีพริกนะคะ แล้วก็ปูอัดนะคะ ปูอัดเราก็จะมาฉีกเอานะคะ ฉีกฝอยนะคะ ชีสตัวนี้จะเป็นเชดดาร์ชีสนะคะ เขาจะเอาไว้วางเป็นแผ่นเนาะ แต่ว่าเราก็จะเอามาหั่นสักหน่อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้โรยหน้านะคะ แต่ว่าเราจะใช้ชีสเป็นแผ่น รองก่อน เราก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวพิซซ่ากันเลยค่ะ ใช้ไข่สองฟองนะคะ ก็ตีไข่ค่ะ ตีไข่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เทใส่ลงไปเลย เทใส่ลงไปในขนมปังนะ แล้วเราก็ มาคนนะคะ นี่เราได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปทำพิซซ่ากันค่ะ ตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่เนยนะคะ เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ ใส่ไปเพื่อจะไม่ให้ พิซซ่าเราติดก้นกระทะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขนมปังที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยขนมปังนะคะ ให้ทั่วๆ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ทำให้เป็นกลมๆ เสร็จแล้วใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ นี้เราใช้ใช้ซอสมะเขือเทศเป็นถุงนะคะ เป็นซองไม่ให้เป็นถุง เทซอสมะเขือเทศลงไป ได้ นี่นะคะ แล้วเราก็จะ ใส่ชีสนะคะ อันนี้เราเน้นชีสโอ้ย สอง แล้วเราก็จะใส่ชีสเป็นแผ่นนะคะ วางเชดดาร์ชีสไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องของเราลงไปค่ะ โรยหน้าด้วยเครื่องแน่นๆ ใครมีไส้กรอกหรือมี โรยลงไปเลยนะคะ
เครื่องแน่นจัง
เครื่องแน่น พิซซ่าเครื่องแน่นของเรา เราชอบเครื่องแน่นๆนะคะ เราก็ใส่ไปเลย นี่นะคะ ต่อไป ตามด้วยซอสพริกอีกรอบค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมเพิ่มความหอม เสร็จแล้วเราก็ใส่ชีสลงไปนะคะ ใส่ชีสไปอีกรอบนึง ใส่ชีสเยิ้มๆ เราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็อบด้วยไฟที่อ่อนที่สุดนะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พิซซ่าของเราจะน่ากินขนาดไหนนะคะ สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูค่ะ ดึงดึงโอ้โอเค สุกแล้ว ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ pizza โอ้ร่อนนะคะ ไม่ติดกระทะเลย เดี๋ยวเราก็จะเอามาเทใส่จานกันเลยนะคะ เชดดาร์ชีสเป็นแผ่นนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยจะ ละลายเท่าไหร่เนาะ แต่ก็โอเคค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเทใส่จานเลยนะคะ โอ้ ถนัดฝั่งนี้ นี่นะคะ ได้พิซซ่าร้อนๆ นี่นะคะ พิซซ่าของเราน่ากินมากนะคะ เราจะเพิ่มความอร่อยให้กับพิซซ่าของเรานะคะ โดยการนี่ค่ะ ใส่เรรสชีสเบอร์เกอร์นะคะ วิธีทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราเอาเลแผ่นมาชิมก่อน อืม อร่อย เราจะเอาเลมาบด แล้วก็โรยนะคะ เป็นผงชีสนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีผงพิซซ่าเอาไว้โรยกินนะคะ ไม่มีออริกาโน่กันเน่อะไรนะคะ ก็ใช้อันนี้ค่ะ นี่นะคะ โรยตรงนี้ นี่ถ่ายรูปก่อน เพิ่มความหอมนะคะ อืม นี่ได้พิซซ่านะคะ ราดซอสพริกนิดนึง อืมยายน้อยมาชิม อ่ะยายน้อยชิมพิซซ่าค่ะ อ่าชิม อื
อืม
ม เครื่องแน่นไหม
เครื่องแน่นๆเลย
อืม
หอมมากอร่อย
เค็มไหม เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ ไอแฮมนะ แฮมมันเค็มอยู่แล้ว
นิดหน่อย
เนาะ ก็พอดีเนาะ
นิดหน่อยพอดี
โอเค
ใส่ซอสมะเขือเทศนะอีกนะอร่อย
อ่าใส่ซอสมะเขือเทศอีกเนาะเรา
อันนี้ซอสพริกเนาะ
ใช่ซอสมะเขือเทศเราเอาลงข้างล่างแล้วไง
ซอสมะเขือเทศใส่อีก มันจะออกเปรี้ยวๆจะอร่อย
อืมอ่ะ นี่ค่ะ เย้ อร่อย
อร่อยมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้ช่องYayNoi Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เมื่อกี้เราลืมตัดให้ดูนะคะ ตัดอีกก่อนนะ <laughs> นี่นะคะ มาตัดพิซซ่านะคะ นี่เลย นี่ค่ะ พิซซ่าทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะ ไม่ใช้เตาอบ ไม่ต้องนวดแป้งนะคะ ทำกินได้เลยค่ะ